ขอบคุณ ขอบคุณลูกค้าสัมพันธ์ ขอบคุณทุกท่านที่มาสุวรรณเกลียวทอง จับจ่ายใช้สอย มากน้อยเดียวขึ้นเดียวร่อง ทุกบาทเงินทองต้องขอบคุณจากใจ พ่อค้าแม่ขายที่มาจับจอง จองร้านขายของสุวรรณเกลียวทองมากมาย ทุกๆ สาขา กระจายหลายแห่งทั่วไทย เป็นกำลังให้ สร้างกำลังใจให้สุวรรณเกลียวทอง บริการหลักของงานการขาย ซื่อสัตย์คุณภาพถูกใจ มอบให้ดังญาติพี่น้อง นำสิ่งดีๆ ที่นี้ขุมทรัพย์เงินทอง สุวรรณเกลียวทอง ยินดีรับใช้ทุกคน ขอบคุณลูกค้าผู้มีพระคุณ สายใยอบอุ่น ขอให้คุณเป็นสุขล้น เชิญครับเชิญมา สินค้าหลากหลายให้ยน ขอบคุณทุกคนที่มาสุวรรณเกลียวทอง
ตลาดสุวรรณเกลียวทอง สาขาที่ 5 ขอให้เฮียจักรพลน่ะ ธุรกิจเจริญก้าวหน้า ให้ขยายขยายทุกๆ ปีนะครับ สาธุ นะ ขอให้เฮงๆ รวยๆ เสียงหน่อย เจริญก้าวหน้าครับ
ไม่ใช้เสียงนะครับ
เอาเฮงๆ หน่อยดีไหม
ได้ ได้ ได้
วันเดียว วันเดียว
เอานะ
เฮง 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 รวย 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 เฮง เฮง รวย รวย ไชโย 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 เสี่ยเม้งอยู่ไหน เสี่ยเม้งมานี่เลยดิ
Āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ vā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratī saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti.
Atthi
Dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāvakasaṅgho, yadidaṃ ตาริปุริสยุคานิอาจปุริสปุคนาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะหนังจตุสัจจาสัพพะสังเยปิวิงตุนราสภาตันหังอราทโยบุตอาทเวียสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมาตเกเตมุเนตราสีเสปฏิทิโนไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิเนโกทัญโยเปียติภาคตมิโมคัลลาโนจวามะเกทันติเนสวเนไม โมอุภาโสวามโสตะเกเกสโตเปติภาคตมิงตุริโยวะปะปังกโนนิสินโนสิริสัมปันโนโสภีโตมุนิปุงภโวกุมารกาจโพเทโรมเหสีเจตวานโกโสไมหังวัตเตเนจังปฏิภาติคุณังกโลปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาเนนันทสีวติเถราปัญจอิเมชาตานาราเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิจิตาจิตสาวกาเอเตสีติมหาเถราจิตวันโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ถวายข้าวพระพุทธนะครับ อิมัง สูปพยัญชนะ สัมปันนัง สารีนัง โภชนานัง อุทกังวรัง พุทธัสสะปูเชมิ สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานานิ
สังฆทานานิ
สปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ ได้โปรดรับภัตตาหาร เครื่องสังฆทาน พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ตลอดกาลและนานเทอญ ไปจุดชุดสังฆทานมาแล้วครับ
มากล่าว ในเนื่องในโอกาสที่ท่าน ได้เปิดตลาดสุวรรณเกลียวทองสาขาหทัยราษฎร์ในวันนี้นะครับ ผมต้องเรียนแขกผู้มีเกียรติว่า เสี่ยจักรพงษ์นี่กับผมนี่สนิทมา หมายผมเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดตราด อย่างที่หลวงพ่อว่าหลวงพ่อเชย บอกว่าเป็นคนมีความมุมานะ บากบั่นขยันนะและอดทน ตั้งแต่รู้จักกันมา ฟังความว่าเสี่ยนี่ เคยเป็นกระเป๋ารถเมล์ก็เคย เคยไปขายไม้ในเขมรก็เคย นะเหนื่อยมามาก แต่วันนี้มีเพราะวันนี้ นะครับเพราะว่าเสี่ยเนี่ย มีครบอยู่4ประการที่ผมเคยพบเห็น เคยเจอคนลักษณะ ที่มีบุญวาสนา คือเขาเรียกว่าเป็นคนที่อะไรรวยบุญ รวยความดี รวยบารมี และรวยเงินทอง ความดีความร่ำรวย4ตัวที่ผมว่าเนี่ย เขาไม่หยุดแค่นี้หรอก เขาบอกว่าเขาจะมีอายุถึง120ปี130เอา ขอให้เดินไหวนะครับ แล้วให้ร่ำรวยเงินทอง นะฮะแต่ที่สำคัญ พอเรามีเงินมีทองมากมายแล้วเนี่ยเราต้องไม่ลืมคนจน นะครับ ต้องรู้จักให้นะครับ แล้วอีกที่ว่ารวยบุญรวยบารมี รวยความดีและรวยเงินทองนะครับในโอกาสที่ วันนี้พวกเราก็ได้มาชุมนุมกันนะที่นี้เพื่อเป็นสักขีพยานอวยพรให้กับ เสี่ยจักรพงศ์นะครับของเรา ในโอกาสที่เปิดตลาดสุวรรณเกลียวทอง ไม่มีอะไรมากก็อยากจะให้กิจการก้าวหน้ารุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้ง 5-6 ตลาดที่เสี่ยมีอยู่นะครับขอบคุณมากครับ
ในวันนี้ คุณจักรพงศ์ก็เรารู้จักกันมาก็พอสมควร ได้เฝ้ามองอยู่ว่าตลาดที่ทำอยู่เนี่ย กี่แห่งแล้วเนี่ย กี่แห่งแล้วครับ ผมไปทุกแห่ง ไปแต่อยุธยา ไปที่โน่นที่นี่ มีที่ตรงกรุงเทพฯ ตรงแถวยานนาวา ไม่ได้ไปเท่านั้นเอง อย่างไรก็ตามนะครับ ขอแสดงความยินดีในความเจริญก้าวหน้าของพี่จักรพงศ์ ซึ่งท่านเองก็เป็นท่านที่มีอัธยาศัยดีมาก ทุกคนทราบดีนะ ขอให้เจริญยิ่งๆ ขึ้นไป และจะครบ 12 ตลาดเมื่อไหร่ครับ ขอให้มีมากขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ ขอบพระคุณนะ
ขอบคุณ ขอบคุณลูกค้าสัมพันธ์ ขอบคุณทุกท่านที่มาสุวรรณเกลียวทอง จับจ่ายใช้สอย มากน้อยเดียวขึ้นเดียวร่อง ทุกบาทเงินทองต้องขอบคุณจากใจ พ่อค้าแม่ขายที่มาจับจอง จองร้านขายของสุวรรณเกลียวทองมากมาย ทุกๆ สาขา กระจายหลายแห่งทั่วไทย เป็นกำลังให้ สร้างกำลังใจให้สุวรรณเกลียวทอง บริการหลักของงานการขาย ซื่อสัตย์คุณภาพถูกใจ มอบให้ดังญาติพี่น้อง นำสิ่งดีๆ ที่นี้ขุมทรัพย์เงินทอง สุวรรณเกลียวทอง ยินดีรับใช้ทุกคน ขอบคุณลูกค้าผู้มีพระคุณ สายใยอบอุ่น ขอให้คุณเป็นสุขล้น เชิญครับเชิญมา สินค้าหลากหลายให้ยน ขอบคุณทุกคนที่มาสุวรรณเกลียวทอง บริการหลักของงานการขาย ซื่อสัตย์คุณภาพถูกใจ มอบให้ดังญาติพี่น้อง นำสิ่งดีๆ ที่นี้ขุมทรัพย์เงินทอง สุวรรณเกลียวทอง ยินดีรับใช้ทุกคน ขอบคุณลูกค้าผู้มีพระคุณ สายใจอบอุ่น ขอให้คุณเป็นสุขล้น เชิญครับเชิญมา สินค้าหลากหลายให้ยน ขอบคุณทุกคนที่มาสุวรรณเกลียวทอง ขอบคุณครับ